ฝนตกลงมาหนักมาก น้ำไหลลงคลองพอสมควรเลยทีเดียว ด้านนี้มันจะต่ำหน่อย น้ำเต็มคลองเลย นี่ครับ ด้านนี้พื้นที่มันต่ำ น้ำมันก็จะเยอะนิดนึง นะครับ โอ้นี่ตกได้น้ำจริงๆ น้ำนี้ก็เริ่มลดระดับนะครับ อันนี้ก็ น้ำที่มันไหลมา ก็จะไหลเข้าคลองด้านนี้นะครับไหลไปลงบ่ออีกทีนึงตรงนี้เราจะต่อท่อไปลงบ่อ นะครับ น้ำที่ว่าไหลมาจากภูเขา ด้านนู้นสูงนิดนึงน้ำก็เลยระดับจะต่ำนิดนึง เดี๋ยวฝนตกมากกว่านี้แล้วก็จะต้องทำระบบน้ำให้มันอยู่ในคลองไส้ไก่ ให้ระดับน้ำมันสูงกว่านี้ครับ จุดนี้ก็คือจุดที่ จะต่อท่อ ไว้ สำหรับลงมาในบ่อตอนนี้น้ำมันท่วมมิดท่อแล้วนะครับน่าจะกำลังไหลลงบ่อ ก็ไปลงในบ่อนี้เลยนะครับ นี่ครับ ฝนหยุดไปแล้วแต่น้ำยังไหลเข้ามาอยู่ นะครับมันก็จะ ไหลส่งไปด้านนู้นนะครับไปลงสระอีกทีหนึ่ง ส่วนด้านนี้ นะครับมันก็จะมีน้ำขังอยู่เล็กน้อย นะครับเพราะว่าเรายกปลายท่อด้านนู้นไว้ให้มันมีน้ำในคลองไส้ไก่ครับ ด้านนี้น้ำมาไม่ค่อยถึงนะครับ ด้านนี้ก็เฉพาะรับเฉพาะน้ำฝนที่ไหลลงไปเองไว้มันก็จะปริมาณไม่มากนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันก็ ไล่ระดับลงไปหน่อยนึงนะฮะตรงนั้นระดับจะต่ำนิดนึงก็เลยมีน้ำขังเยอะนิดนึงตรงปลายก่อน นะครับอันนี้เราก็ยกปลายท่อไว้ นะครับ นี่ครับ ที่เป็นจุดรับน้ำที่ไหลมาจากบนเนินข้างบนโน้น ไหลมา อันนี้ฝนหยุดไปสักพักแล้วยังมีน้ำไหลมาอยู่นะครับ